ทำไมน้องแมวถึงไวแบบนี้ ไขความลับระบบประสาทแมว ทำไมแมวถึงตอบสนองไวมาก เคยสังเกตกันไหมคะว่า เวลามีเสียงดังหรือมีอะไรขยับเบาๆ แมวจะหันมามองทันที วันนี้เรามาเปิดความลับของระบบประสาทที่ทำให้แมวเป็นนักล่าตัวยงกันค่ะ เรื่องการได้ยินของน้องแมวนั้นยอดเยี่ยมมากค่ะ แมวสามารถได้ยินเสียงความถี่สูงได้ถึง หกหมื่นสี่พัน เฮิรตซ์เทียบกับคนที่ได้ยินแค่ สองหมื่น เฮิรตซ์เอง ซึ่งหมายความว่าแมวได้ยินเสียงหนูหรือนกเล็กๆที่เรายังไม่ได้ยินเลย และที่น่าสนใจคือ หูของแมวมีกล้ามเนื้อถึง สามสิบสอง กลุ่ม ควบคุมการหมุนหูได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อจับเสียงจากทุกทิศทางโดยไม่ต้องขยับตัวเลยค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำให้แมวรู้ทันทีเมื่อเราเปิดถุงขนมหรือกระป๋องอาหารแม้จะอยู่อีกห้องนึงก็ตาม ต่อมาเรื่องสายตาค่ะ ตาของแมวมีเซลล์รับภาพที่เรียกว่า rod cell มากกว่าคน หกถึงแปด เท่าทำให้มองเห็นได้ดีในที่มืด และที่สำคัญที่สุดคือ สมองของแมวถูกออกแบบมาให้ตรวจจับการเคลื่อนไหวได้รวดเร็วมาก เวลาเห็นอะไรขยับ สมองจะส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อภายใน ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิวินาที เร็วกว่าคนถึง สาม เท่าเลยทีเดียว นี่คือสัญชาตญาณนักล่าที่ฝังอยู่ในยีนค่ะ และสุดท้ายเรื่องระบบประสาทส่วนกลางค่ะ สมองของแมวทำงานแบบอยู่เหนือเตียงตลอดเวลา แม้จะนอนหลับ สมองก็ยังประมวลผลเสียงและการเคลื่อนไหวอยู่ เพื่อตื่นตัวทันทีเมื่อมีอันตราย นี่เป็นเหตุผลที่แมวชอบนอนในที่ที่มองเห็นทางเข้าออก และสะดุ้งง่ายเวลามีเสียงดังกระทันหัน เพราะระบบประสาทกำลังทำงานอยู่เสมอเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมแมวถึงไวต่อเสียงและการเคลื่อนไหวขนาดนี้ มันคือสัญชาตญาณนักล่าที่สมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะ เข้าใจแมวมากขึ้นก็จะรักมากขึ้นแน่นอน อย่าลืมกดติดตามพวกเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับแมวนะคะ